ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับเกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บหมอนยางพาราเก่านะครับเนี่ยครับก็เปลวไฟโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่โกดังเก็บหมอนยางพารานะครับในตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ ชาวบ้านในพื้นที่นี้ก็ตื่นตกใจกันใหญ่ครับเพราะว่าในโกดัง มีวัสดุที่ติดไฟง่ายอยู่เยอะ ทำให้เปลวไฟโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วครับแล้วก็มีกลุ่มควันจำนวนมาก พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องมาจากหลายเทศบาลเลยนะครับทั้งตำบลศรีสุนทรตำบลเชิงทะเล แล้วก็อบตเทพกระษัตรีครับเอารถน้ำมาช่วยดับไฟกันประมาณเจ็ดคันได้ เหตุการณ์นี้ครับนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรครับคุณเฉลิมพลเกิดทรัพย์ก็ลงพื้นที่สั่งการด้วยตัวเองเลยนะครับ ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟประมาณยี่สิบนาทีได้ก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ครับ เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ ส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับ
อืม